พระปรีชาญาณในหลวงรัชกาลที่ 9 กับการมองเห็นอนาคตไทยกับเขมรล่วงหน้าถึง 20 ปี สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปค้นหาความจริงที่น่าทึ่งและน่าศรัทธาอย่างยิ่งเรื่องราวของพระปรีชาญาณอันลึกซึ้งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่ทรงมองเห็นอนาคตของไทยกับเขมรล่วงหน้าไปถึง 20 ปี เรื่องราวนี้เริ่มจากการค้นพบที่น่าอัศจรรย์ของนายปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออก มหาวิทยาลัยรังสิต ซึ่งได้ทำการศึกษาเปรียบเทียบแผนที่ในบัตร สคส.พระราชทานปี 2547 กับแผนที่ตามพระบรมราชโองการปี 2516 แล้วพบสิ่งที่น่าตกใจมาก ใครจะคิดว่าบัตรสคส.ธรรมดาธรรมดาใบหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระราชทานในปี 2547 จะซ่อนเร้นความหมายที่ลึกซึ้งขนาดนี้ บัตรใบนี้ที่ทรงจัดทำด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เองผ่านคอมพิวเตอร์ ไม่ใช่แค่การอวยพรปีใหม่ธรรมดา แต่เป็นการส่งสัญญาณเตือนภัยที่สำคัญยิ่งให้คนไทย บนแผนที่โลกในบัตรใบนี้ พระองค์ทรงวาดภาพประเทศไทยเป็นพื้นที่สีขาวที่โดดเด่นพร้อมพระอักษรที่ทรงพระราชทานว่าสามัคคีเป็นพลังค้ำจูนแผ่นดินไทย แต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือ พระองค์ทรงเว้นพื้นที่สีขาวต่อเนื่องจากแผ่นดินไทยลงไปทะเลด้านอ่าวไทยอย่างชัดเจน ซึ่งเมื่อนำมาเปรียบเทียบกับแผนที่ต่างๆแล้วพบว่า เมื่อนายปานเทพทำการเปรียบเทียบพบว่าพื้นที่สีขาวที่พระองค์ทรงเว้นไว้ในบัตรสคส.นั้นไม่ได้เป็นไปตามพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนระหว่างไทยและกัมพูชาตาม MOU 2544 ที่นักการเมืองไทยไปลงนามกับเขมรเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2544 แต่กลับกันพื้นที่สีขาวนี้สอดคล้องกับแผนที่ตามพระบรมราชโองการประกาศกำหนดเขตไร้ทวีปของประเทศไทยด้านอ่าวไทย เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2516 อย่างแนบสนิท นี่หมายความว่าพระองค์ทรงมองเห็นความผิดพลาดของ MOU 2544 ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และทรงเตือนคนไทยให้ยึดมั่นในพระบรมราชโองการเดิมที่ถูกต้องตามกฎหมาย นายป่านเทพได้อธิบายว่าทำไม MOU 2544 ที่ลงนามโดย นายสุรเกียรติ เสถียรไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทย และนายซก อาน รัฐมนตรีอาวุโสของกัมพูชา จึงเป็นข้อตกลงที่มีแต่เจ๊งกับเจ๊ง ปัญหาใหญ่ของ MOU 2544 1 ก็คือ พื้นที่ทับซ้อนมหาศาล MOU นี้ควบคุมพื้นที่รวม 26,000 ตารางกิโลเมตร ซึ่งใหญ่มหาศาลเมื่อเทียบกับพื้นที่ประเทศไทยทั้งหมด 2. การลุกล้ำน่านน้ำไทย MOU ได้รับรู้เส้นไหล่ทวีปของกัมพูชาที่ลุกล้ำเข้ามาในทะเลอาณาเขตและเขตต่อเนื่องของไทยซึ่งผิดกฎหมายสากล ส่วนข้อที่ 3 การประเมินทะเลภายใน การที่กัมพูชาลากเส้นมาประชิดเกาะกูดเท่ากับการละเมิดทะเลภายในของไทย เพราะเกาะกูดมีสถานะเท่าดินแดนตามสิทธิสัญญาสยามและฝรั่งเศส พ.ศ. 2450 ผลกระทบที่น่ากลัวครับ หากยึดตาม MOU 2544 แล้วเจรจา ไทยจะเสียเปรียบอย่างมหาศาล พื้นที่ด้านเหนือ 10,000 ตารางกิโลเมตร ที่เดิมเป็นของไทย 100% อาจต้องแบ่งครึ่งกับเขมร พื้นที่ด้านใต้ 16,000 ตารางกิโลเมตร ที่เดิมเป็นของไทย 100% จะกลายเป็นพื้นที่พัฒนาร่วมกับเขมร แม้ในกรณีที่ดีที่สุด ไทยก็จะได้แค่เท่าทุนในส่วนบน แต่ยังคงต้องสูญเสียอธิปไตยในส่วนล่าง สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ทรงมองเห็นปัญหานี้ล่วงหน้า 3 ปี ก่อนที่จะมีการลงนาม MOU 2544 ในปี 2547 พระองค์ทรงส่งสัญญาณเตือนผ่านบัตรสคส.ให้คนไทยรู้ว่าต้องยึดมั่นในพระบรมราชโองการ 2516 ไม่ใช่ไปทำข้อตกลงแปลกๆที่จะทำให้ไทยเสียเปรียบ ความสำคัญของพระบรมราชโองการ 2516 ได้รับการรับรองโดยรัฐธรรมนูญไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้โดยนักการเมือง จะเปลี่ยนได้ก็ต่อเมื่อมีพระบรมราชโองการใหม่เท่านั้น นี่คือเหตุผลที่ทำให้พระองค์ทรงกังวลเมื่อเห็นนักการเมืองไปทำ MOU ที่ขัดแย้งกับพระบรมราชโองการ พระองค์ทรงเน้นว่าสามัคคีเป็นพลังค้ำจูนแผ่นดินไทย ซึ่งหมายความว่าในสถานการณ์ที่ไทยกำลังเผชิญกับภัยคุกคามจากข้อเรียกร้องที่ไม่เป็นธรรมของเขมร คนไทยต้องร่วมใจกันปกป้องประเทศไทย เราต้องเข้าใจว่าพื้นที่ทะเลอ่าวไทยเหล่านี้เป็นของไทยมาตั้งแต่ดั้งเดิมตามกฎหมายสากลและสนธิสัญญาต่างๆที่ไทยได้ลงนามไว้อย่างถูกต้อง พระองค์ทรงสอนให้เรารู้ว่าบางครั้งการประนีประนอมโดยไม่ได้ใช้หลักการอาจทำให้เราสูญเสียสิ่งที่ควรได้รับ อย่าไว้ใจเขมรง่ายๆ ประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ไทยกับเขมรเต็มไปด้วยการที่เขมรพยายามแสวงหาผลประโยชน์จากไทย ไม่ว่าจะเป็นการอ้างสิทธิ์ในปราสาทพระวิหาร การเรียกร้องพื้นที่ทะเลที่ไม่เป็นธรรม การใช้ความสัมพันธ์กับมหาอำนาจมากดดันไทย พระองค์ทรงสอนให้เราใช้ปัญญาและหลักการในการเจรจา ไม่ใช่การยอมแพ้หรือประนีประนอมที่ไม่สมเหตุสมผล การที่นายปานเทพสามารถค้นพบความจริงนี้ได้ เพราะมีความรู้ความเข้าใจในแผนที่ กฎหมายสากล และประวัติศาสตร์นี้ แสดงให้เห็นว่าคนไทยต้องมีความรู้เพื่อปกป้องประเทศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ส่งมอบมรดกแห่งปัญญาไว้ให้คนไทย ในรูปแบบของการมองการไกล การใช้ปัญญาในการแก้ปัญหา และการเตือนไม่ให้ประมาทกับภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้น บัตรสคส.ใบเล็กๆ ที่ดูเหมือนธรรมดากลับเป็นเครื่องมือที่พระองค์ใช้ส่งสาระสำคัญให้กับคนไทย ใช้ตระหนักถึงความสำคัญของการปกป้องอธิปไตยของชาติ สามัคคีเป็นพลังค้ำจูนแผ่นดินไทย ไม่ได้เป็นแค่คำอวยพรธรรมดา แต่เป็นแนวทางการปฏิบัติที่คนไทยทุกคนควรยึดถือ เพื่อให้เราสามารถรับมือกับความท้าทายทั้งปวงที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต วันนี้เมื่อไทยและเขมรยังคงมีปัญหาเรื่องเขตแดนทางทะเลอยู่ พระปรีชาของพระองค์ก็ยังคงเป็นแสงนำทางที่สำคัญ ให้เราได้ทราบว่าเราควรยืนหยัดอย่างไร และไม่ควรยอมแพ้ต่อการเรียกร้องที่ไม่เป็นธรรม ขอให้ทุกคนได้นำพระปรีชาญาณนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งในด้านการปกป้องประเทศชาติ และการใช้ปัญญาแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เราเผชิญอยู่ครับ ความตึงเครียดระหว่างชายแดนไทยกัมพูชา ที่ดำเนินยาวนานมากว่าศตวรรษกำลังเข้าสู่จุดเปลี่ยนสำคัญ เมื่อฝรั่งเศสซึ่งเป็นประเทศเจ้าของมรดกทางประวัติศาสตร์ ที่ก่อให้เกิดปัญหานี้ต้องออกมาแสดงบทบาทในการไกล่เกลี่ย ที่น่าสนใจคือ การที่ประธานาธิบดี เอ็มมานูเอล มาแครงได้เสนอตัวช่วยเหลือในการจัดเตรียมเอกสารประวัติศาสตร์ให้กับกัมพูชา อาจเป็นการยอมรับโดยอ้อมถึงการรับผิดชอบของฝรั่งเศส ในฐานะอดีตอำนาจอาณานิคมที่ทิ้งระเบิดเวลาทางการทูตไว้ให้ลูกหลานต้องมาแก้ไข ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาที่เราเห็นในปัจจุบันมีรากฐานมาจากการกำหนดเขตแดนของฝรั่งเศส ในที่ ฝรั่งเศสนั้นเป็นมหาอำนาจอาณานิคมในอินโดจีนและไทยพยายามรักษาความเป็นอิสระท่ามกลางแรงกดดันจากมหาอำนาจตะวันตก แผนที่ที่ฝรั่งเศสจัดทำขึ้นในสมัยนั้นไม่ได้เป็น สิ่งที่คำนึงถึงสรรปันน้ำตามธรรมชาติหรือการตั้งถิ่นฐานของประชาชนจริง แต่เน้นไปที่ผลประโยชน์ทางการเมืองและยุทธศาสตร์ของฝรั่งเศสเป็นหลัก การขาดความแม่นยำและการไม่คำนึงถึงความเป็นจริงของภูมิศาสตร์ของแผนที่เหล่านั้น กลายเป็นต้นเหตุของปัญหาที่ยืดเยื้อจนมาถึงปัจจุบัน การที่ประธานาธิบดีเสนอความช่วยเหลือในครั้งนี้อาจมองได้หลายมุม ด้านบวกอาจเป็นการรับผิดชอบต่อที่ปัญหาที่ตนเองสร้างขึ้นและพยายามใช้ความรู้ทางประวัติศาสตร์ที่มีอยู่ในคลังเอกสารของฝรั่งเศสมาช่วยแก้ไขปัญหา ด้านลบก็คืออาจเป็นการแทรกแซงกิจการภายในภูมิภาคหรือพยายามรักษาอิทธิพลในอดีตอาณานิคม ด้านความเป็นจริงฝรั่งเศสคงไม่ต้องการให้ปัญหานี้บานปลายกระทบ ถึงเสถียรภาพในภูมิภาคซึ่งอาจส่งผลต่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจและความมั่นคงของฝรั่งเศสเอง ยุทธศาสตร์ 4 จุดของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตได้วางแผนยุทธศาสตร์ที่ดูสมดุลระหว่างการรักษาความสัมพันธ์กับไทย และการยืนหยัดในสิทธิที่กัมพูชาเชื่อว่าตนเป็นเจ้าของ การรักษาสันติภาพการประกาศเจตนารมณ์นี้แสดงให้เห็นว่ากัมพูชาไม่ต้องการให้ปัญหาบานปลายเป็นความขัดแย้งทางการทหาร การใช้กลไก ICJ การนำเรื่องนี้ขึ้นศาลยุติธรรมระหว่างประเทศถือเป็นการเลือกใช้วิธีการที่อารยะและเป็นการที่ยอมรับในระบบระหว่างประเทศ การร่วมมือผ่าน JBC การยืนยันความสำคัญของคณะกรรมาธิการ เขตแดนรวมแสดงว่ายังเปิดโอกาสให้เจรจาทวิภาคี การรักษาความสัมพันธ์การเน้นประโยชน์ของประชาชนทั้งสองฝ่ายแสดงถึงความเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ การที่อดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซนจัดตั้งมูลนิธิ CTN เพื่อระดมทุนสนับสนุนกองกำลังชายแดนเป็นสัญญาณที่น่าติดตามการบริจาคเริ่มต้นกว่า 300 ล้านเรียวประมาณ 7,500 ดอลลาร์สหรัฐ อาจดูเป็นจำนวนไม่มากแต่เป็นสัญลักษณ์สำหรับการระดมพลังประชาชนการเรียกร้องให้ประชาชนบริจาคเงินสนับสนุนกิจการความมั่นคงของชาติอาจมองได้หลายแง่มุม แง่บวกเป็นการแสดงความรู้สึกเป็นเจ้าของและความภาคภูมิใจในชาติทำให้ประชาชนรู้สึกว่าตนมีส่วนร่วมในการปกป้องอธิปไตย แง่ลบก็มีอาจเป็นการใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือทางการเมือง แง่ความเป็นจริงนั้น กัมพูชาในฐานะประเทศกำลังพัฒนา อาจต้องการทรัพยากรเพิ่มเติมจริงๆ ในการรับมือกับปัญหาชายแดนที่ซับซ้อน จุดแข็งของประเทศไทย เรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ไทยมีจุดแข็งสำคัญ ในการที่ปราสาทตาเมือนธมได้ทำการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2478 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่กัมพูชายังอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศส การจัดการโบราณสถานเป็นส่วนหนึ่งของการใช้อธิปไตยเหนือดินแดน มีการลงทุนในการอนุรักษ์และพัฒนาอย่างต่อเนื่องมากกว่า 90 ปีครับ การปรับเปลี่ยนเวลาเปิดปิดด่านชายแดนของไทย แสดงให้เห็นถึงการใช้เครื่องมือทางเศรษฐกิจและการทูตอย่างชาญฉลาด ผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัด การลดลงของคดีหลอกลวงและคอลเซ็นเตอร์ถึง 32% ใน 3 วันเท่านั้น การส่งสัญญาณว่าไทยสามารถใช้ความได้เปรียบทางเศรษฐกิจหากจำเป็น การแสดงให้เห็นว่าการค้าขายชายแดนมีความสำคัญต่อทั้งสองฝ่าย ข้อดีของวิธีการนี้ไม่ใช่ความรุนแรง ส่งข้อความได้ชัดเจน สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ ไม่ทำลายความสัมพันธ์ระยะยาว ผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน ท่ามกลางการเมืองและการทูตระหว่างประเทศ ผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงคือประชาชนในพื้นที่ชายแดน ชาวกัมพูชา โรงเรียนในพื้นที่ชายแดนต้องปิดทำการ ครูไม่สามารถเดินทางไปสอนได้ ชาวบ้านในหมู่บ้านต้องอพยพชั่วคราว สูญเสียรายได้และผลกระทบต่อการทำมาหากิน ผลเสียต่อชาวไทยนั้น ก็คือผู้ประกอบการค้าชายแดนได้รับผลกระทบจากการปรับเวลาเปิดปิดด่าน เกษตรกรในพื้นที่ใกล้เคียง อาจได้รับผลกระทบจากความตึงเครียด การท่องเที่ยวในพื้นที่โบราณสถานอาจลดลง ความจริงที่ต้องการที่แท้จริงของประชาชน หนึ่งก็คือความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และความมั่นคงในการทำมาหากิน การเข้าถึงบริการพื้นฐานทางการศึกษาและสาธารณสุข ความเป็นปกติสุขในชีวิตประจำวัน การวิเคราะห์ทางยุทธศาสตร์ ใครได้เปรียบเสียเปรียบ จุดแข็งของแต่ละฝ่ายนั้น ไทยก็มีคือ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่แข็งแกร่ง การขึ้นทะเบียนโบราณสถานตั้งแต่ปี 2478 หลักสันปันน้ำตามธรรมชาติที่เป็นยอมรับในกฎหมายระหว่างประเทศ เสถียรภาพทางเศรษฐกิจและการเมืองที่ดีกว่า ความสามารถในการใช้เครื่องมือทางเศรษฐกิจ กัมพูชานั้นได้รับการสนับสนุนจากฝรั่งเศสในการจัดหาเอกสาร ประสบการณ์ในการใช้กลไก ICJ จากคดีปราสาทพระวิหาร การระดมพลังประชาชน และสร้างความเป็นเอกภาพภายในประเทศ ความไม่แน่นอน ในเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่แข็งแกร่ง ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา เป็นมากกว่าเรื่องของการแย่งชิงดินแดนหรือโบราณสถาน มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรี ความภาคภูมิใจในชาติ และการแสวงหาความยุติธรรมทางประวัติศาสตร์ การที่ฝรั่งเศสเข้ามามีบทบาทในครั้งนี้ อาจเป็นโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาที่ตนเองสร้างขึ้น เมื่อกว่าศตวรรษที่แล้ว แต่ก็อาจเป็นการเปิดกล่องแพนโดร่าใหม่ หากการแทรกแซงนั้นไม่เป็นกลางและไม่เป็นธรรม สิ่งที่สำคัญที่สุดคือทั้งสองประเทศต้องการให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของประชาชนในพื้นที่มากกว่าความภาคภูมิใจทางการเมือง ความสันติและความมั่นคงในชีวิตของคนธรรมดา ควรมีค่ามากกว่าการครอบครองปราสาทหินโบราณ ท้ายที่สุดไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ทั้งสองประเทศจะต้องอยู่รวมกันเป็นเพื่อนบ้านตลอดไป การสร้างความเข้าใจและความไว้วางใจซึ่งกันและกัน จึงเป็นสิ่งที่สำคัญในการใช้ชนะหรือแพ้ในศาลโลก ปราสาทพระวิหารและตาเมือนธมอาจเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นมาอันยาวนานของอารยธรรมเขมร แต่อนาคตของภูมิภาคนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถในการหาทางออกร่วมกันของคนรุ่นใหม่ ซึ่งหวังว่าจะฉลาดกว่าบรรพบุรุษไม่ให้ประวัติศาสตร์มาบงการอนาคต เรื่องราวนี้ยังไม่จบครับ และการพัฒนาในอนาคตจะเป็นตัวกำหนดว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยตัวเอง หรือภูมิภาคนี้จะสร้างแบบอย่างใหม่ในการแก้ไขข้อพิพาทระหว่างประเทศได้สำเร็จ ไม่แน่ ประเทศไทยอาจเป็นเมืองขึ้น และได้ฮุบเขมรรวมเป็นประเทศไทยในประเทศเดียวที่ใหญ่ที่สุดก็ได้ครับ